ผมของผู้ใด คงเป็นของภรรยาท่านใช่ไหม
ข้าพเจ้ายังไม่เคยมีภรรยา หากแต่เกศาเนี่ย เป็นของสตรีผู้เป็นน้องน้อยของข้าพเจ้าในยามเยาว์วัย เป็นเพื่อนใจในยามแรกรุ่น นางนั้น คอยตักเตือนใจเหมือนนางเป็นพี่ เมื่อข้าพเจ้าจากมาเช่นนี้ นางย่อมห่วงใยเหมือนมารดาของข้าพเจ้า กุสุมา
ปล่อยข้าพเจ้านะ
กุสุมา กุสุมา
ปล่อยนะ
กุสุมา
ช่างเจรจาลดเลี้ยวนะ นี่เหรอ ที่บอกว่ารักกุสุมา
กุสุมา
ปล่อยแล้วนะ ปล่อย เดี๋ยวตามข้าพเจ้ามานะ เราจะไปห้องอเทตยา
รับเลย
ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะ ข้าพเจ้ามีความรู้สึกว่าน้องท่านมีแต่เรื่องอิสตรีไม่ว่างเว้นเลย
อาจจะเป็นเคราะห์กรรมของข้าพเจ้าก็ได้
แต่มีชายหลายคนนะ ที่อยากจะมีข้อกรรมอย่างท่าน แต่ก็ยังหาผู้หญิงที่น่าสนใจมายุ่งเกี่ยวไม่ได้ ว่าแต่ว่าเรื่องของตอนแม่จันทรา ท่านจะจัดการยังไง หรือว่าสิ้นรักพระพี่นางลงแล้ว
ข้าพเจ้ารักตาละแม่จันทราด้วยใจพัก รักกุสุมาด้วยใจปอง สองข้างมันก้ำกึ่งกันอยู่
ข้าพเจ้ามีความรู้สึกว่า ศึกระหว่างแปรกับตองอูคงจะต้องยืดเยื้อไปอีกนานนะ
เจริญกโบ พี่ท่านกล่าวเช่นนี้ ก็คิดว่าข้าพเจ้านั้นหมกมุ่นอยู่ในอิสตรี ทุกวันเนี่ย ข้าพเจ้าก็ใฝ่ใจในหน้าที่ตลอดเวลา แต่ด้วยเหตุว่าแปรนั้นน่ะล้อมรอบไปด้วยลำน้ำอิรวดี ชาวตองอูเราไม่ชำนาญทางน้ำ จะตีได้ไม่สะดวก จึงได้รั้งรอไว้
ข้าพเจ้าเชื่อท่าน ถ้าเช่นนั้นนะก็ต้องรีบจัดการศึกภายในให้ชนะพระธิดาเมืองแปรโดยเร็วใช่ไหม
พระเจ้าราชาธิราชยกบาทวางลงในถาด สมิงนครอินทร์วักเอาน้ำชำระบาทใส่ศีรษะ พระองค์จึงได้หยิบพระศรีเครื่องเสวยคำหนึ่ง ส่งให้นางอุตระเอาไปพระราชทานให้ถึงมือสมิงนครอินทร์ <laughs> โอ้ยขุนวังคนใหม่ของเรานี่นะจดบันทึกหนังสือได้เร็วดีนักทีเดียว อ่ะว่าต่อไป <laughs> สมิงนครอินทร์ยังไม่รับ ยกมือขึ้นถวายบังคม แล้วก็จะเอาพานทองครับ ทำไมถึงมาช้านะลูกกุสุมา
ข้าพเจ้าเพิ่งเสร็จการเย็บปักกับพระมารดา พระบิดามีประสงค์สิ่งใดหรือเพคะ
พ่อใครที่จะลอกพงศาวดารนี้เอาไว้ วานลูกช่วยบอกทานให้แก่มังชงายจดแทนพ่อทีนะ คือพ่อมีราชการที่จะหารือกับท่านรานอง